ชะดับชะดับชะบสวัสดีครับ ก็วันนี้เรามี รถสวยๆมาให้ดูให้ชมกันอีกเหมือนเคยนะครับ คันนี้คือ YZF R15 นะครับ ปี สองพันสิบแปด คือบอกเลยว่า เอ่อรถมาก็สวยๆเลยนะครับ สวยๆ แต่ว่าคันนี้มีตำหนิเพียงเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู แต่ว่าคือบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยคือเหมือนซื้อมาจอดอะซื้อมาจอดคือแทบจะแทบจะไม่ค่อยได้ขี่เลย ตำหนิอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันไล่จากข้างหน้ากันอีกเหมือนเคยนะครับ ก็ดูเอา เออนี่ตรงนี้นะครับที่มีตำหนินะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ โดยรวมอ่ะแล้วก็ตรงนี้มีรอยเอ่อลอกๆนิดนึงขาวๆเห็นไหม นะครับ ที่เหลือก็โดยรวมคือผมบอกเลยคันนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดิ จานมงจานเบรกยังสวยใสกิ๊กอยู่เลยเห็นไหมหัวนงหัวน็อตดูดิ กิ๊กอยู่เลยเห็นป่ะนะดูดิ สวยเนี้ยบนะครับเอ่อน็อตคงน็อตเครื่องดูดิ เห็นป่ะใสๆอ่ะใสๆอ่ะแล้วมันอาจจะมีพวกเอ่อเรียกว่าริ้วรอยขนแมวตามตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนอ่ะตำหนิอีกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งมีอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ไม่ไม่มีละไม่มีละโดยไม่มีละที่เหลือก็เนียบๆเลยนะครับ มาเนียบๆเลย นะครับโอเคเนี่ยดูดิ น็อตคงน็อตเครื่องเนี่ยดูดิสวยใสกิ๊กดูดิอ๋อมีที่หนึ่งตรงนี้ เห็นไหม ไม่ต้องถามว่าคราบอะไรนะครับ ผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็คือผมบอกเลยว่าคันนี้เอามานี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยคือผมแค่ล้างธรรมดาเลยนะ แค่ล้างธรรมดาเป่าแห้งแล้วก็ถ่ายเลยแค่คิดเอาเดว่าสภาพมันจะออกมาขนาดนี้นะครับเออบอกเลยสายจอดคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาชมไมค์กันนะครับ ดูอ่าให้ดู โอเคอ่ะเนี่ยดูเห็นป่ะดูโซ่สเตอร์เนี่ยขาวจั๊วซะขนาดเนี้ยคิดเอานะครับนะครับ คุณลูกค้าลองดูลองคิดลองพิจารณาดูกันเอานะครับว่าเนี่ยดูดิขาวขนาดเนี้ยเออเขาได้เขาได้ใช้บ้างหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดูดิเนี่ยสวยกิ๊กเลยเห็นไหมสวยกิ๊กเอาไล่ไป ไล่ไปไล่ไปไล่ไปอ่ะตรงนี้ชี้ดูแล้วนะ โอเค อ่านี่นี่นี่ไล่ไป คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันนะครับ ดูล้อเลยสวยเนียนเนียบไม่มีตำหนิเลยนะครับ คราวนี้มาดูไมค์กัน ปีหนึ่งแปดนะครับคันนี้ปีสองพันสิบแปด ไมล์หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นเองนะครับ เราเอาออกมานี่คือบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับ ออกง่ายๆ มีบริการทำสัญญาถึงที่นะครับ ทั่วประเทศนะครับ คันนี้มาฟังเสียงเครื่องนะ เดี๋ยวจะตกใจ ดูดิ นี่ยังกับแบบโหยยังกับเสียงเครื่องเนี่ยเดินดูดิเดินเรียบเนียนยังกับแบบว่ารถเพิ่งออกจากศูนย์น่ะนะครับบอกเลยเนี่ยดูดิสวยไหมสวย ผมบอกเลยคันนี้นะครับรายละเอียดการดาวน์ผ่อนออกรถอะไรยังไงก็ติดตามเอาจากเพจของร้านได้เลยนะครับ Beyond Superbike ภาษาไทยนะครับตรงตัวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดู เพิ่มเติมนะครับดูรถคันนี้เพิ่มเติมสามารถวิดีโอคอลมาดูได้นะครับตรงนี้แต่คือผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมสวยนะครับแล้วก็ มีบริการทำสัญญาถึงที่นะครับฟรีทั่วประเทศนะครับส่วนตัวรถเรามีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับนะครับก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจร้าน Beyond Superbike ภาษาไทยตรงตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนะครับสวยๆงามๆไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับเราจะมีมาให้ดูให้ชมกันอีกเหมือนเคยโอเคสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ เยี่ยม